รักข่าวรักเราชัดเจนตรงข่าวสารเพื่อ SME บุญชูกมุทมาโนชเจ้าเก่า รายงาน ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ เอสเอ็มอี นิวส์ รีพอร์ท นะครับโดยกับผมบุญชูกมุทมาโนชครับบรรณาธิการข่าวก็จะนำความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของหรือว่าพี่น้องเรามักจะเรียกว่ารถไฟทางคู่ล้านนาตะวันออกครับวันนี้ผมก็อยู่ในพื้นที่นะครับหมู่ 4 ตำบลจำปาหวายอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับจุดที่ผมมาตรงนี้ก็ไม่ห่างจากสถานีหลักของจังหวัดพะเยาครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบ้านสันจกปกนั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมได้พบเจ้าหน้าที่ของช.การช่างนะครับจำนวน3ท่านด้วยกันแล้วก็มีระบบเครื่องขุดเจาะต่างๆนะครับลงมาในพื้นที่บริเวณ ไหล่ทางนะครับถนนสายพะเยาดอกคำใต้ครับผมก็เลยเข้าไปสอบถามดูนะครับว่ามีวัตถุประสงค์อย่างไรนะครับก็ได้คำตอบมานะครับเกี่ยวกับ เรื่องของการที่เอาตัวอย่างดินครับเพื่อไปเช็คสเต็งของดินนะครับเพื่อที่จะ เอามาคำนวณนะครับในเรื่องของการสร้างนะครับสะพานข้าม ทางรถไฟในพื้นที่ตรงนี้ครับอันนี้ก็เป็นสาระสำคัญนะครับที่มีการขุดเจาะนะครับในบริเวณนี้ซึ่งผมเองนั้นก็ไม่ได้มีความรู้ด้านช่างนะครับก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์มาเล็กน้อยนะครับอาจจะมีเสียงดังต้องขออภัยกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ
พี่ครับ ขุดเจาะดินเอาไปทำอะไรครับ
อ๋อเอาไป test ครับ test เพื่อทำสะพานข้าม แยกถนนรถไฟครับ
อ๋อในพื้นที่ของ
อ่า
สถานีพะเยาแล้วตรงนี้เนาะ
ครับพะเยาครับ
อ๋อครับ เอาไป test เนี่ยเพื่อที่จะรองรับการเอาไปสร้างอะไรครับ
สร้างสะพานข้ามถนนของตรงนี้ครับ
อ๋อสร้างสะพาน
ครับเพราะรถไฟไปอย่างนี้ก็คือจะอันนี้ก็คือจะข้ามแยกครับ
อ๋อข้ามมาเลยคือรถไฟข้ามทางนี้อันนี้ก็ทำสะพานข้าม
ครับ ครับคือไม่ให้รถวิ่ง
อ๋อ คือรถไฟกับรถยนต์จะไม่เจอกัน
อ่า ครับผมจะ ตรงไหนที่จะเป็นแยกจะต้องทำสะพานข้ามเพื่อรถข้ามไม่ให้กับถนนกับรถ
มันชนกันไม่ให้มันเจอกัน
ชนกันครับ ครับ
แล้วก็ที่เทสดินพวกนี้ครับเอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของ ให้รู้ว่าสเต็งของดินมันเป็นยังไงเหรอครับ
คือให้รู้ว่าคือการรับน้ำหนักของประเมินของเสาเข็มนะครับ คือรับน้ำหนัก
คล้ายๆกับว่าเสาเข็มควรจะเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่
ครับ
จะได้รู้ว่าดินมันอ่อนมันแข็ง
ครับครับประมาณนั้นครับ
อ๋อ อ๋อครับครับผมอันนี้เป็นหน่วยงานของช.การช่าง
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับผม
ท่านผู้ชมครับก็ถึงบางอ้อกันแล้วครับเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างทางรถไฟนะครับโดยบริษัทช.การช่างก็ได้นำเอาตัวอย่างดินสเต็งดินต่างๆครับไปคำนวณเกี่ยวกับเรื่องแรงรับของเสาเข็มในการสร้างสะพานนั่นเองนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับทุกท่าน SME นิวส์ รีพอร์ท ชัดเจนตรงๆข่าวสารเพื่อ SME บุญชูกมุทมาโนชรายงาน